งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสัก์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทรรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ให้สิทธิ์ถึงฟังด้วยแรงวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทะว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาทีฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา มเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอลวงแห่งไทย ให้แผ่นดินนี้ทาความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยศักจะที่ฉันปฏิญา ที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำ ชาการที่ดีมอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น ปฏิญาให้ไปฉันภูมิใจที่ทําตามได้จริงด้วยสักจิ์ที่ฉันปติยาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทําตามได้จริงทดแทนคุณหห แสงทองสองทางเปล่งประกายยอมละลายให้สวา่างมุนลงทางเป็นทางที่สวยางดินเอ้ยดินไรค่า ดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรงของรู้ทุกเขตเขาโอ,โอ้เหนื่อยมาแสนนานงานสินหนักช่างสมนาเบิกดวงดาวราวน้ป่าแต้มดวงตา เติฟ้างามยามเมื่อเทียนสีทองงามสองฟ้าวนสายลมเปลี่ยวผ่านวานถามดาวเด่นนภาเป็นห่วงคมปั้นดาวหรือเปล่านาะ ต้มดวงตาเติมฟ้างามยามเมื่อเทียนสีทองงามสองฟ้าวนสายลมเปลิ่วผ่านวานทางดาวเด่นนภาเป็นห่วง ສ្លាប់ទ្លាប់ទ្